อ้าแนมมาคันบ่อันนั้นเนี่ยคิดว่ามันสายไฟเลย
เออ
ไม่สายไฟเลยว้าหลายแฮงขนาด ตอนนี้เขาก็ไล่เงินอหย่างเรียบร้อยแล้ว เอฟ ซี
เสียหายไปเท่าไหร่
เสียหายไปเท่าไหร่
สี่ล้าน
แม่นไล่ซีเลยเด้บ่ไล่ก็ได้ละสามล้านนะ ตอนนี้เป็นเงินบาทให้พ่อ เอฟ ซี จ่ายเป็นเงินบาทก็ได้ เป็นเงินกีบก็ได้ พอเพิ่นมาเห็นดันเลขห้าพันนี่นะห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบแปดบาท
คิดว่าห้าล้าน
แล้ววันนี้พอเพิ่นมาเห็นตกเพิ่นตกใจคิดว่าฮอดห้าล้านพุ่นบ่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่า สวัสดีทุกคนสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าช่องเองหล้าน้อยสาวลาว ตอนนี้เราอยู่ที่ ทอโตโยลาว พี เอฟ ซี มามื้อนี้หั่นสิพากันมาซื้อท่อไปวางอันแม่นวางท่ออยู่สวน ตอนนี้ออกมาสามสี่คน พี เอฟ ซี อากาศร้อนร้อนพอมันเข้าไปในละละน้อยมาครั้งแรกเลยนี่ ครั้งแรกเลยถือว่าใหญ่ พี เอฟ ซี ได้ยินแต่เอื้อยเพิ่น เว้าให้ฟังมาซื้อแล้วละน้อยก็มาเป็นครั้งแรก นี่เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งภาพบรรยากาศทางใน ตัวนี้จะเป็นทอน ทอนี่โครงการโรงงานทอโตโยลาว มืดบ่ ไปเฮาสิเข้าไปในเลย เกือบลืมนั้น มันคือบ่แมทกันเลย เข้าทางนี้ ศูนย์บริการ นี่จะมีหลายอย่าง มีหลายประเภท ให้พอ ว้าว อู้นี่รถฮอนไดเอาเข้ามาในพี่เพราะว่าเขาจะมาแก้เอา มาเบิ่งว่าเขาจะได้ท่อแบบใดเข้าไปจังซี่ อ๋อเส้นใหญ่หน่อยตูเนาะ
ป้า
ท่อที่เขาจะซื้อจะแม่นขนาดนั้นเนาะ
อืม
อันเดียวกันแล้วนี่ เฮ้ยตัวจะเสียวท่อใหญ่ขนาด
เอ้ยเสียร้อยแมตร
ร้อยเมตร
มันจึงน้ำไหลสะดวกจวกจวกโลด
คันร้อยเมตรแล้วท่อใหญ่นะนี่นะ มันอาจจะบ่แห้งดอกเพราะว่าน้ำเขา
บออันนั้น เอาลงมาจากอัน
แห้ง
เออลงจากแท่งบ่แม่นว่าเอาจากใดเด้
เอาว่าแห้ง
อืม
ร้อยเมตรนี่ได้ ได้ประมาณโคนนี่นะ
แม่นเขาเจ้าน่าจะเฮ็ดก้อนละร้อย
มันมาแห้งสิให้ตัวซื้อกัน
อู้ อืม โรงงานนี่
น้อยมาเห็นเป็นบุญตา ครั้งแรก
ต่อไปเป็นโรงงานเหล็ก
โอ้แบบใกล้กันเลย
<laughs> ข้างหน้าเป็นตะนางแปลว่ามีมีตะนางมีทอหน้ามีเหล็กอยู่ใกล้ๆกันเออคันสมมุติว่าอยากอันนั่นก็มามาแถวนี้เลย
โอ้โรงงานตะนางโรงงานท่อน้ำโรงงานเหล็ก ใกล้ ห่างก็หัวอยู่แถวอยู่แถวบ้านละน้อยนี่ก็อันนั้น
อยู่ไสอัน
แถวบ้านละน้อยก็มีอันโรงงาน ใหญ่ๆที่แบบอยู่ใกล้ๆเนี่ย
มี มี นี่ทอรุ่นนั้นเลยล่ะ
บ่ฮู้พอขี่ไก่ตลอดแต่บ่ได้
หลาน้อยเข้าได้เลยเด่นทอนี้
โอ้เดี๋ยวมันตื้อเลย
อ้าทออยากเพิ่นวางท่อน้ำหนทางหั่นเด้เป็นท่อน้ำ
อ้าวบ่เห็นนุ่งสูทสีอันนั้น
โอ้
เป็นจั่งใด
โอ้หลายอันแฮง
ได้สามตา
พอว่า พอว่าเลือกบ่ถูก
เลือกเอาเลย
สาม
หลายอันแฮง พี เอฟ ซี น้าน้อยเข้ามาก็จะแบบ
อันนี้สำหรับท่อร้อยวะร้อยวะนี่
เอาท่อเฮาเลยห้าสิบเฮาเลย
ใหญ่เนอะ เออท่อห้าสิบ
ท่อห้าสิบ
สิบเฮานี่เนาะ
บ่แม่นท่อ
อยากได้อัน มันลดลดได้ล่ะลดใส่ท่อสิบแปดที่
โอ้สามแยกเป็นสามทางเหรอ
แม่
เอาเป็น แบบนี้มีแต่
สาวน้อยบ่เคยเห็นอันตัวเป็นข้อต่อแบบนี้จักเทื่อ
โอ้
เออแล้วมีแต่อันนี้ห้าคอไป
โอ้ยนี่อะไรตัว
อืม
เขาจะได้สิบแปด
อ้าตัวอันนี้รุ่นแม่นอัน
มันง่ายแล้ว
อันนั้นเลย
อันนี้แบบเขาเจ้าแบบวางท่อ
เอาแบบนี้มัน
หนทางอย่างนี้
มันลดน้อยมาดิ
นี่
บ่เคยเห็นข้อต่อแบบนี้
มันสำหรับท่อดำ
แม่น
อันนี้ก็สำหรับท่อฟ้านี่
อ๋อ
พี พี วี
อ๋อ แบบนี้นี่
เจ้าสิเจ้าสิเอาน้ำออกจากหันตัว
เออกระทอเก่ามันแหละลงมาน่ะ
เข้าใจ
ลงมาแล้วลงมาลงหลอดตีน
แต่ว่ามันคงหมายตกอยู่ครึ่งกลางบ่ได้ท่อใหญ่บัดนี้ติ
บ่เขาจะยับมาพี่โอ้ใหญ่กว่านี้เลยเนาะ พอร้อยไปได้ตัวนั้นน่ะ
น้อยก่อน
ทอนี่ไหน ทอร้อยเลย
ท่อร้อยสมมุติอันต่อต่อแท่งหั้นนะ
ต่อออกจากอัน
ต่อแค่แท่งช่างอะไร
แท่งสองแท่งหัน
แม่น
เออร้อยเลย
แม่นบ่
ร้อยนี่แหละนี่แหละพอสิมันหลดเอาอยู่น้อยพี่
แน่น ต่อหมายถึงต่อออกมาแล้วเราเปล่งอะเหรอ
อืม
อืม ซ้ำนี่นี่มา
พอสิเอาตัวนี้
บ่แม่น แท่งสร้างสองอันแล้วเครื่องกลางเนาะ
อ๋อต่อเออโอเคโอเค เข้าใจผิด
ได้
พ่อเพิ่นเป็นคนสิอั่น
แค่นี้ก็
ต่อให้เอื้อยเพิ่นก็มาเบิ่งเอาว่าสิเอาตัวใด เรากับเอื้อยมีหน้าที่มาเบิ่ง แล้วก็ท่าจ่ายเงิน
ซิ่งกับบ่มีเลย
โดยเวลาอันนี้อ๋อตัวนี้เป็นส่วนลดเป็นห้าร้อยสามสิบ
เป็นผู้รับเครื่องเหรอ
แม่นผู้รับเครื่องเพราะว่าอ้ายรับเครื่อง
บาท
อย่างห้าสิบ
ลดให้พอแน่
อ่าอย่างนี้เนาะ
มันลดลดห้าร้อยบาท
แม่น
โอ้มีหลายขั้นตอนเนาะเข้าไปในนี้เนาะ
ลดห้าร้อยบาท
แม่นเลย
แล้วก็เอาเมื่อในหมู่เห็นหมู่ก็สิมา
บ่มีนี่ออกบ่ได้เลยเนาะ
นำอีก
เอิ้น
ว่าจะหมู่ฟังโอ้ย
พ่อขนาดอ้ายอยากเปลี่ยนนะเปลี่ยนได้แต่ว่า
ดูเด้ โฆษณา เลย
ให้ส่งคืนค่ะส่งบ่ได้
เออเออ
เบิ่งเด้อ
เดี๋ยวเขา
ได้อะไร
ได้
เช็ค
แล้วบอก
เลยได้แหละ
เออเอาเซ็กเครื่องนำกัน
ห้าพันเจ็ดร้อย
โอเค
เอาเซ็กกัน
สามสิบแปดบาท
มีเก้าเจ็ดสามแปด
อุ้ยน้องขอถ่ายเอาสลิปการโอนอ้ายเดี๋ยวเด้อ
ห้าพัน
เออเออเดี๋ยวให้มันเลย
เก้ากล่อง
จ่ายแบบเงินกีบไปเดี๋ยวดู
ได้ได้เป็นกีบอยู่สามล้านเก้าแสนสามสิบหกพัน ก็เดี๋ยวซื้อเครื่องมือพ่อไปพ่อเช็คจังหวะ
นี่คือบิล
เช็คน้ำกันนี่แหละไป
และนี่คือคนจ่ายเงินค่ะ เงินสดบ่พอโอนพร้อม
ทั้งโอนทั้งสด
ทั้งโอนทั้งสดเลยนะ ตัวนี้บาทตัวนี้กีบ
เจ้า
สแกนเลยพี่
แกนแล้วต้องสิเขียน
สแกนแล้วอ่ะ
เออ
ตอนนี้ทันว่าสิมาซื้อแต่ของเฮาเนาะ
แต่ว่าพอ
พ่ออยากได้นำก็เลยว่า ได้ซื้อให้พ่อนำเพิ่นจะต่อมาแต่หนอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนฟัง
หนองมาเฮือนเอามาหดสวนพี่ซีต่อน้ำสวนต่อน้ำมันหนองป่าหั้นนะ ก็เลยว่าราคากะ แพงขึ้นอีกเพราะว่าเอาให้พ่อพร้อม
สกัด เขียน
มีกาวมีขอต่อนอกขอต่อใน ก็ขอต่อนอก ทั้งสอง
มันเขียนเขียว
ไอ้เจ๊ไปเสร็จแล้ว
เจ๊ไปซักทอด
ตัวน้อยนี่ตัดได้หน้าแพงได้
เออ
ตัวน้อยอยากได้เยอะไปล่าง
เออหลาน้อยก็อยากได้พ่อก็อยากได้แล้วนี่หลาน้อยก็อยากได้ <laughs> อันนี้เพิ่นเฮ็ดอันนั้นเด้น้ำหยด
ประมาณจากสิบเมตร
น้ำหยด
สิบเมตรมันก็ขายว่ะ สีดล่างเฮือน
โอ้สีดแล้วมันท่ออ่อนท่ออ่อนพุ่น
ตัวด
อ๋อท่ออ่อนพุ่น
ำแม่แม่แม่
อันนี้มันแข็งมันสิบีบได้
แต่ว่าอยากได้ขนาดน้อยแบบนี้น่ะจะมี
มีท่อสิบแปด
แค่เนาะ พอเด็ดเนี่ย เนี่ยมาขั้นบ่อนนั่นเนี่ยคิดว่ามันสายไฟเลย
เออ
ไม่สายไฟเลย ว้าวหลายแฮงขนาด ตอนนี้เขาก็ใช้เงินอย่างเรียบร้อยแล้วเรียบร้อย
เสียหายไปเท่าไหร่
เสียหายไปเท่าไหร่
สี่ล้าน
แม่นไรซีเลยเด้บ่ไรก็ได้ละสามล้านนะ เพิ่นมีเป็นเงินบาทให้พ่อมีซีจ่ายเป็นเงินบาทก็ได้เป็นเงินกีบก็ได้ พอเพิ่นมาเห็นดันเลขห้าพันนี่นะห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบแปดบาท แล้ววันนี้พอเพิ่นมาเห็นตกเพิ่นตกใจคิดว่าฮอดห้าล้านพุ่นบ่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าตัวนี้จะเป็นเงินบาท
ฮอดบ่ฮอดเราก็เอาคือเก่า
แล้วเงินเงินกีบเขาเหลือตกอยู่สามล้านเก้าแสนสามสิบหกพันอีกอยู่ หกสิบสี่พัน อีกอยู่หกสิบสี่พัน ก็ฮอดอันนั้นก็ฮอดอัน สี่ล้านจ้า มีแต่ถ่าตอนนี้หัน
ถ้าเพิ่นเอาท่อขึ้นรถให้
แล้วก็กลับบ้านมีซีไปแล้วก็พากันไป
มื้ออื่นพุ่นแหละ
ได้ไปวางเลยบ่แต่จะมื้ออื่นพุ่นบ่
อืมเอ้ยบ่ทันเอ้ยสิได้เมื่อก่อนเอ้ยกลับเมื่อส่งสุเจ้าเลยกับ กลับมาขี่รถมื้อนี้บางหนึ่งหอบสองหอบโอ้สามหอบตอนเมื่อ
กลับเลยก็ได้เด้
ตั้งต้นมักพุกอันนี้
พาเบิ่งท่อตอนนั้น เอฟ ซีเขาเอาท่อ
มีคนทอนอยู่พุ่นห้องงานเหล็กพุ่นน่ะ
ท่อหาซื้อท่อ
วีเค เค วี เค เค แม่นโรงงานเหล็กจ้า
มื้อนี้ละน้อยนุ่งสีฟ้ามากับพ่อเพื่อว่าจะมาเทียบกับท่อสีฟ้าน่ะเด้
มันบ่เป็นท่อฟ้าเอามาซื้อท่อดำจ้ะ พวกเจ้ามีงานละเพราะว่าอย่างพอซื้อทอไปเพื่ออยากอยากเลิกทอเก่าตัวเอามาแต่สระหันมา เอาทอไม้วาง
แม่น
เราหาเวียกให้พวกเจ้าอีหลีเด้
นี่ ซื้อตอนนั้นเอ็นหันสิซื้อแต่ตัวที่จะไปวางอัน
อยู่สวน
วางอยู่สวนเอื้อยหัน แล้ววันนี้
พ่ออยากได้คือกัน
พออยากได้นำก็เลยว่าได้เอาตัวพ่อเอาหันจะเป็นท่อห้าสิบเนาะแม่นบ่
น้อยก็ของเอื้อย
น้อยกว่าของไอ้ตู ก็เลยได้เอาทั้งสองอัน
สองก็สองร้อยเมตร
ก็เลยว่า แซง แต่ว่า เราสิได้อั่นกู้ท่ออยู่หนองป่าใหม่เพราะว่าเราต่ออั่นท่ออั่นหดบักเพชรอิหยังแต่ละเทื่อหั้นก็คือท่อเอาน้ำหนองมาหดบัดนี้ท่อเพิ่นแตกเพิ่นหยังก็สิได้เปลี่ยน
ว่าเป็นยัง เอาน้ำหนองมาเนาะ
ใหม่เป็นแนวใดเราก็จะถ่ายให้เบิ่ง เอฟ ซี พ่อเพิ่นกำลังสิขับรถไป
เออพูดว่าเพิ่นบอกไปเอาอยู่เพิ่นวะ
แม่นไปเบิ่งบ่
ไปไปไป
ย่างได้บ่
โอ้เด้เกียร์เอ้ยเด้
มาควันรถพ่อเรา ตอนออกมาน่ะ เอฟ ซี
เราถอยไหมคือบ่เห็น
เราออกก่อน
ไปใส่นี่ เอาลาดไปทางนี้
ขึ้นน้ำเล้าล่ะ
บอก เอาแล้วมันเอาออกมาไว้นอกนี่มันอย่างไร เป็นทอนเสียเกตวะ
อ๋อตัวนี้หันบ่ได้มันตัวขายที่วะ
บ่ฮู้มันทอ
ตากแดดได้อยู่ติบ่น่ะ
คือจะเป็นทอแบบตกเกตบ่คนจึงเอาลงมาไว้นอก มีเหล็กพร้อมโอ้บ่แม่นเหล็กทอคือกัน
ในห้องน้ำเลยตัวค่ะ
เออเออเข้าห้องน้ำก่อน อ้อย แม่น พอข่อยขี่รถปั่นวัยรุ่น
เดี๋ยวเราน้อย เล่านี่ให้ฟังเดี๋ยวสิ จะเคยตัวตอนออกมาหั่นนะเฮารถมาสองคันเนาะเฮาแม่อามี่ไอ้ตู่หันออกก่อนได้ประมาณห้านาทีแหละ
เขาออกมาก่อน
เดินเติบพอเพิ่นยังนุ่งเครื่องอหย่างอยู่เพิ่นนำออกมาไกลปุ๊ด
ทางหั่นน่ะบักยังยากเลย
ยอมว่าเราขี่ไวแนวใดพอนะมาผู้เดียว
เออเอาไปเข้าห้องน้ำก่อน เจ้าก็สิเข้าอ่ะ
รีวิวของน้ำ
ไป ความหมายคือเจ้าจะให้ข่อยไปถ่ายในห้องน้ำอ่ะ
เอาเบิ่งของน้อง
ส่งไอ้น้องกะ
ตอนน้อยนุ่งแบบเสือปุ๋ยมา อายใส่เสื้อปุ๋ยแทนมาน้องละ
เอ้ยปวดเหี่ยว ห่วย
ไปไปส่งเอื้อยเข้ากัน กว้างแฮงอีหลีโรงงานเพิ่นนะ เอฟ ซี อู้ตั้งแต่พุ่นหน้าทาง หล้าน้อยย่างมาเอื้อยไปหาแม่ ย่างสิไปเบิ่งเพิ่นเอาอัน ท่อขึ้นรถ ย่างมาจนเมื่อยแล้วยังบ่ฮอดท่อ กว้างแฮงอีหลี จนสุดพุ่นเลย ว้าว
โอ้ย
<laughs> กลับไป
ขี่รถล่อไปได้พอ
กลับไปกลับมาอยู่พี
มีรถใหญ่จอดหลาย
ซี ตอนน้องอุตส่าห์ย่างไปหาพ่อ ไปเอาพูดละกะ ไม่ได้ไปเอาอะไรต่อ
ๆมันมัน
ไม่ได้อยู่ใกล้ๆหันเข้ามาพี่ดิ
ฮะ
เจ้าไปให้น่ะนี่นะตัวหน้าบันทอน
ฮะอยู่ข้างซ้ายมือนี่วะ
เจ้าทางกันได้ค่ะ
นี่วะ มันป้างเลยตัวนี้ลูก พอร้อยเมตร
โอ้แล้วแม่
เอาวะ
ไปได้ครับ
ไปเอาวะไปเอาวะ
ว่าใหญ่ขนาดเนาะ ตัวนี้มันของเอื้อย พอร้อย แม่นบ่พอพอร้อยว่ะตัวนี้ ท่อหกสิบสามที่ตัวนี้
สามสาม
หกสามเนาะ หกสามร้อยเมตร ว้าว ยังตัวร้อยเมตร ตัวนี้แหละหกสามท่อหกสาม
โอ้ยเจ้ารถกับพระผู้เว้ยไปเถอะเด้อ ไปเถอะได้พอ
พ่อเพิ่นอยากได้ท่อใหญ่
ไปต่อหางหน้าเขาหนา
ๆต่อหางหน้าเวลาดูดป่าเพิ่นว่า แบบแบบนี้บอกประมาณนั้นเนาะ
นั่น
ตัวนี้เนาะ
ชบหางหน้าเนี่ยนั่นก็ได้
เอาไปดูดป่าเพิ่นว่า เพิ่นมาเห็นท่อ เดี๋ยวถึงเลขแล้วกลับมาซื้อ <laughs> ท่อใหญ่ขนาดเนาะพ่อ
หางหน้าเขา
อันนี้ก็จะเป็นท่อน้ำมันนะเลย
หน้าเขาป่า
ท่อใหญ่แหงอีหลี
เอาไปเห็ดแข้งสางก็ได้
แข้งสั่งก็ได้มันแม่นแน่นดี
หน้าบุกโก้
ตอนนี้มันถ่าให้เพิ่นซอกทอห้าสิบอยู่พี่ซี ตัวทอห้าสิบตัวพอเพิ่นสิซื้อมา เป็นเน่งแต่น้ำหนองป่ามาหันยังบ่ได้ยังซอกบ่เห็น เวลาผ่านไปเกือบฮอดชั่วโมงละ เอื้อยกับแม่กับหลานกับกลับละยังแต่ละน้อยกับพ่อ พากันซอกทออยู่เพิ่นพนักงานเพิ่นกำลังซอกให้
ข้ามทาง
ทออันใด
ข้ามทางขาคนทอสิมั่ง
คักแท้เหนียวดีวะเนี่ย
นี่แต่ ฟังกันเรียบร้อยแล้ว
อันนี้รถเหยียบกับบ่แตกกันบ่นี่
แต่ผมเบี้ยว
<laughs> ก็อันเดียวกันกับหวยตู้ซื้อตัว
ก็เดียวแน่เท่านั้นตัวนี้มันท่อน้ำประปามันเป็นท่อ
อ๋อ
เดินสวน
ข้างหน้าอันนั้นสีส้มสีหยังคะ
เออ
ว้ากว้างขนาดเลย ไปข้างหลังอีกนะก็บอกกว้างละน้อยยางลงไปเมื่อกี้นี่
นี่จัดบาดนี้ที่ได้อยู่บนโน้
บ่ได้ก็ส่งเงินคืนบ่ซั่นก็ไปเปลี่ยนเอาท่อใหม่
เออ
เนี่ยอันเดียวกันนี่
เดียวห่อแหละ
หกสิบสาม
ตัวนี้ใส่น้ำประปามันหนาตัวนี้ใส่น้ำสางรุ่นบางของห้องรุ่นบาง
ป้าสะอ่อนความกว้าง
นี่ผมบอกตัวนั้นหนาตัวนี้บาง
เรากำลังซอกให้อยู่
ซอกไปเอาเอ้ย
บ่เห็นวันนี้บ่เดินมากว้างๆซะสิซอกเห็นเนาะเพิ่นอาจจะหมายไว้นะว่าอันนี้ทอนั่นทอนี้เนาะ
เออนี่คือมันตัวนั้น
เพิ่นอาจจะหมายไว้
น้ำสางเลขมัน
แต่อันนี้เพิ่นปะปนกันไว้เลย
เดินสวนตัวโทน้ำประปาสำหรับคือเฮือนมันแห้งมันแข็งอย่างมันแตก
ตอนนี้เราก็ฮอดบ้านแล้วเฮียซีนี่ ก็คือท่อที่เขาได้มา ตัวนี้น่ะ ตัวนี้มันท่อห้าสิบบ่ร้อยเมตร บังเอิญว่าได้โตอันเปื้อนเนี่ยหน่อยนึงเพราะว่ามันเหลือ อันสุดท้ายในโรงงานเลยพ่อก็ยัง <laughs> ว่ามันอยากเปื้อนอันนึงเพิ่นบ่พอใจปานใดเฮียซีแต่ก็จำเป็นต้องได้เอาเพราะว่ามันเหลืออันสุดท้ายละเปื้อนแฮงอีหลีขี้ดินมันก็สิเปื้อนแต่ขี้ดินนี่แหละไปเฮามาล้างเอากะน่าจะออก เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มุงบ่ได้อ้อมอหย่างเลยเด้นี่ ประมาณมื้อหน้ามื้อเนอพุ่นแหละเขาสิได้พากันเอาไป ต่อไปวางแผน มาฮอดปุ๊บเอื้อยเพิ่นอยากได้โต๊ะห้องกินข้าวให้แม่เฒ่าน้อยๆแวะกันซื้อแม่แบบมาสิมาเฮ็ดแบบเร่งด่วนแล้วก็เอื้อยสิเอาเมือเลย อันนั้นก็คือขา ไม่แบบ โอ้ไม้อย่างก็พอแม่นหรอบ่แม่นไม่แบบไม้อย่างก็เขาซื้อนะ
ใส่ไม้อาร์ต
ไม่อาร์ต <laughs> เราน้อยเอาผิด ไม่อาร์ตแบบกันน้ำแผ่นหนึ่งกะสองแสนแปดแผ่นนี้เก้ามิลคลิปนี้เราก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อพี เอฟ ซี ใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเด้อแล้วพบกันในคลิปหน้า พี เอฟ ซี บ๊ายบาย